สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ วันนี้อยู่ที่วัดสมาน นี่กำลังสร้างฐานพระพุทธรูปอยู่เนาะ โอเค ป่าเดินรอบๆที่เราอยู่ข้าง ตรงโซนโรงพยาบาล เอ๊ะปลาดูดนมมี หน้าตาเป็นยังไง อืมอ๋อก็คือปลา อืมโอเคเดี๋ยวเราทำบุญตั้งยี่สิบบาท โอ้ปลาดูดนมจริงๆด้วย โอ้โหไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราทำบุญก่อนยี่สิบบาท อ่ะ ใส่ตังค์ทำบุญก่อน โอเค อ่ะเราทำบุญ ขวดละยี่สิบ เอออ่ะ โอเค ดูดนมไปละ ข้างใน ขอพร ด้านในบรรยากาศเป็นไงบ้าง ขอเดินรอบ
พยายาม
มุมน้ำตก
ไปไหนไม่ได้
อ๋อ
ห่วงนักห่วงนะ
อืม
แม่นั่งนานิวว่าทนหิวข้าว แม่นางไฟเพลน้ำร้อนมีไม่น้อยเราร้องเป็นกลาง สักแล้วว่า
มุมปลาครับอีกมุมหนึ่ง
พยา ติดอ่อนลงในดงจับมา มาเฮลลูกแม่เจ้าเอ๋อไม่มาแม่รีบลุกกลับมารับกับข้าวออกมา บางครั้งเปิดข้าวก็ยังไม่ทันจะ ท้องกันได้ นางลูกน้อง ทางมา รักใจ มา คนยา ว่า
นี่เราอยู่ในอุโมงค์ บรรยากาศภายในถ้ำ เดี๋ยวเราเดินรอบๆก่อนเนาะ เพื่อนๆเห็น บรรยากาศ ภายในอุโมงค์ถ้ำ
ยกหลังจากได้รับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ บนอุโมงค์ขึ้นบันได
ปัญหาน้อยใจของว่าเกิดชาติหน้าฉันใดไม่ต้องเป็นลูกเป็นพ่อกันแล้วหรือไม่ว่า
โอ้ เนาะ
พระเวสสันด
เฮ้
ร ซึ่งเป็นทานครั้งยิ่งใหญ่ที่
นี่เราอยู่ข้างบน
ผู้ใหญ่
ยังไม่รู้
รอ
ครับก็เลยอธิษฐานใจไปอย่างนั้นตามเดียงสาของเด็ก
โอเค
ใช่
แล้วมันก็มีผล
นี่
แล้วพระเวสสันดร
พาเพื่อนๆขึ้นมาที่หินทอง
ก็ ทำใจได้แล้วก็เลยเข้าในอาสมเจตวันบานประตูสวดสวดมีครบ
โอเคเดี๋ยวเราทำบุญหน่อย นี่กระดิ่ง
เมื่อเห็นพระเวสสันดรเนี่ยตัดรักตัดอะไรอะไรจากลูกรักของคนคนได้จริง
อืม
ยิ่งกว่าพ่อทั่วๆไปที่เขาตัดไม่ได้แต่พ่ออย่างพระเวสสันดรเนี่ยตัดได้ทำได้
อืม
หมายถึงว่าตัดบ่วงลูกบุญพอก็เลยคว้าเอาเรือเถาวัลย์ที่อยู่ในแถบเขา
โอเค มุมโรงพยาบาล
มามัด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 คอว่าสายทางศาสนาของพี่น้อง
เราทำบุญเนาะ ดอกละสี่สิบบาทเดี๋ยวเราหนึ่งร้อย เอใส่ไปก่อน โอเค จุดไฟไหมล่ะ โอเค สองดอกนะ โอเค ดอกที่สอง โอเค โอเค เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ น้ำวน โอเคเราทำบุญไปละ สะเดาะเคราะห์สิ่งที่ไม่ดี โอเคช้างด้วยมีช้างด้วย เพื่อนๆเห็นมุมช้าง